ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ไม่ค่อยหนักด้วย
แต่ว่าก็หนักอยู่
ดู สวัสดีค่ะ เปียโนค่ะ
โซลาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อน
เพื่อนที
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้เราอยู่ที่ 42 Tee Off เอกมัยค่ะ
วันนี้หลังเลิกงานนะคะ เราก็เลยจะมาซ้อมตีกอล์ฟกันคนญี่ปุ่นนี่ชอบตีกอล์ฟมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาลองฝึกเล่นกัน
นี่ ใช่
ครั้งนี้เราเล่นเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แต่ว่าเราก็คิดว่าเราอาจจะเล่นได้เนาะ
วันนี้เมนหลักก็คือโซลาจังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปดูโซลาจังตีกอล์ฟกันดีกว่าค่ะ
เราจะตีให้โดน ไป นี่เรามีบอลแล้ว จริงๆแล้วอ่ะคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหม เขาก็เลยแบบว่าต้องจองก่อนถึงจะมาได้นะแล้วก็คนที่เหลือก็คือต้องเป็น member เท่านั้นค่ะ
เราก็เลยเพิ่ง
เป็น member เมื่อกี้
ใช่แล้ว
คิดว่าเราอาจจะได้แบบว่าสมัคร เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ เล่นเยอะ
เราจะฝึกเยอะๆค่ะ สู้ๆ นานาจูโก นานาจูโกอยู่ตรงไหน เดี๋ยวซูมให้เขาดูก่อน นู่นจ้า แล้วก็คือเมื่อกี้ตีไปได้แค่
ตอนนี้
ล่วงลงไปข้างล่างเฉยๆ
ได้ป่ะเมื่อกี้
โดน
ใช่ไหม
ไปไกลกว่าเดิมนะ
เอาไปไปไปลองไหม ลองวะ
ลองได้เหรอ ไม่มีถุงมือ
เปียโนจังวะ ไป
ฮึบได้ไหมอ่ะ กลัว โค้ย
<laughs>
เล่นชูเล่นชู
เล่นชูเล่นชู
หนึ่งสอง
เอ้ยหุย 上手ですね。โอ้
ทำได้ด้วยล่ะทำได้ด้วยล่ะ
ทำได้ด้วยอ่ะ น้องลงที่เดิมประมาณ10 ลูกแล้ว
ก็คือตอนนี้โซลาจังกำลัง ฝึกตีอยู่นะ คือตอนแรกอะตีครั้งแรกคือรู้สึกกลัวมากเลย
ใช่
กลัวว่าจะตีโดนหรือเปล่า คือแบบมีความกลัวไปหมด แล้วครั้งแรกก็คือตีพลาด
明日ですね。
ใช่ปะ แล้วพอหลังจากนั้นอะ
ああ。
พอหลังจากที่ตีโดนแล้วก็รู้สึกสนุกว่า
ここ
เออเนาะ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนาะ อย่างพวกเราอย่างเงี้ยเราไม่เคยเล่นเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแบบว่า มาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดูนะคะ เสร็จไปแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะโซลาจัง
ก็คือทุกคนเห็นคนรอบข้างไหมคือคนรอบข้างอะดูแบบเก่ง professional มาก <laughs> ตัดภาพมาที่เราก็อาจจะเห็นกันมาในวิดีโอแล้วอะเนาะ
ก็คือตีไม่โดนบ้างอะไรบ้าง
ใช่ ก็เป็นครั้งแรกเนาะ ครั้งหน้าก็อาจจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะ
หรือเปล่านะ โอเคค่ะ ก็ทุกคนต้องลองติดตามดูนะคะ ว่าพวกเราจะเก่งขึ้นหรืออะไรหรือเปล่าสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เราก็บ๊ายบาย
โอ้ บ๊ายบาย ขอกลับบ้านก่อนนะคะ